สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับวันนี้ก็เป็นรายการของ Msound นะครับแล้วก็วันนี้ผมมีแขกรับเชิญนะก็คือพี่วิทย์นะครับเจ้าของแบรนด์สูท CAMACHE นะครับพี่วิทย์นะครับแนะนำตัวหน่อยฮะ
ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้ผมนะก็มาแวะมาเยี่ยมเยียนที่ Msound Studio นะฮะ สำหรับผมเองนะฮะขออนุญาตแนะนำตัวสั้นๆนะครับวิทย์ CAMACHE นะครับสูท Expert และก็ Image Consultant ครับเจ้าของแบรนด์สูท CAMACHE ครับ
ถามหน่อยดิพี่ทำไมต้องเป็นสูท Expert นะฮะมันต่างกับสูทที่ขายทั่วร้านทั่วไปยังไงฮะ
ทำไม ยุคปัจจุบันเนี่ยครับผมเชื่อว่าในแง่มุมธุรกิจนะครับเขาขายความเชี่ยวชาญหรือความเป็น Expert เป็นผู้เชี่ยวชาญในแต่ละด้านนะครับเลยเป็นที่มาที่ไปว่าวันนี้ในสายธุรกิจทุกธุรกิจใครก็ตามครับที่มีตัวตนในสายวิชาชีพที่ตัวเองทำแบบเจาะลึกรู้ลึกรู้จริงจริงๆเนี่ยนะครับน้องเอ็มเลยทำให้คนนั้นเป็นกูรูและสามารถที่จะสร้างการเติบโตและก็ value ในเชิงธุรกิจได้
อืม
พอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บครับวันนี้เราอยู่ที่สตูดิโอน้องเอ็มนะครับ
ครับ
เรื่องเครื่องเสียงก็เช่นเดียวกันนะครับวันนี้พี่วิทย์ก็เลยอยากจะรู้เหมือนกันนะครับน้องเอ็มว่าทำไมเครื่องเสียงในท้องตลาดมันก็มีเยอะมากใช่ไหมครับทำไมเราต้องจ่ายเงินกับการซื้อเครื่องเสียงที่ราคาหลักแสนหลักล้านครับน้องเอ็ม
อืมครับ อืม
พอจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ ก็เครื่องเสียงพวกเนี้ยมันจะเป็นเครื่องเสียงอีกแบบหนึ่งเลยนะฮะ
ครับ
ก็คือเจ้าของแบรนด์อ่ะเขาจะ ไม่ใช่ว่าเป็นแค่การฟังเพลงนะฮะเจ้าของแบรนด์เขาจะเสพการฟังดนตรีการฟังคอนเสิร์ตจากที่ต่างๆแล้วก็ประสบการณ์การฟังของเขาอ่ะเหมือนเรากินข้าวครับเรากินข้าวลิ้นเรายังพัฒนานะพอเราไปเจอของอร่อยขึ้นมา
ครับ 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 อ๋อ
เหมือนในวงการอาหารก็ยังมี
ครับ
MasterChef พวกนี้นะ
อ่า
ที่เราต้องไปกินโอมากาเสะอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ทำไมเราต้องไปกินเราไปกินเพื่อลิ้มรสชาติ
อ๋อ
ดนตรีเหมือนกันครับ
ครับ
เครื่องเสียง high-end ประเภทนี้ก็คือเน้นการเสพเลย
ครับ
เสพดนตรีจริงๆคือไม่ได้ว่าความหรูหราก็อาจจะไม่ใช่ทั้งหมดนะฮะแต่คือคุณภาพของเสียงที่ใกล้เคียงกับเพลงจริงๆในคอนเสิร์ตหรือว่าตรงกับที่เจ้าของบทเพลงอ่ะเขาบันทึกมาจากสตูดิโอมาเลยฮะ
อ๋อ ครับ ครับ อ๋อแสดงว่าเครื่องเสียงที่มันเป็น high-end เนี่ยครับ
ใช่ครับ
เวลาโสตประสาทสัมผัสหูเราสัมผัสเนี่ยนะครับ
ใช่ครับ
อารมณ์มันจะได้เป็นอีกแบบอีก feel เลยเหมือนอยู่
ใช่ครับยิ่งเสียงดีอ่ะมันก็ยิ่งดึงเราอ่ะเข้าไปในอารมณ์บทเพลงได้
ครับ อ๋อ
เหมือนอารมณ์เสียงเพลงก็คือง่ายๆครับเหมือนเราไปทำงานมาเหนื่อยๆอย่างเงี้ยฮะ
ครับ ครับครับ
เราจะมีความรู้สึกว่าถ้าสำหรับคนเล่นเครื่องเสียงจริงจังนะฮะก็คือรีบมาแล้วก็รีบมาเปิดเพลง
ครับ อ๋ออารมณ์แบบนั้นเลย
อยากฟังเพลงทุกวัน ครับอารมณ์มันจะประมาณนี้เลยฮะครับผม
ครับ เรียกว่า inner ของคนที่เสพอะไรพวกนี้ก็จะเฉพาะกลุ่มไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ มันจะไม่ใช่ว่าแค่ฟังเรื่องฟังเฉยๆแล้วมันคือการเสพสุขเลยเสพสุขด้านเสียงเพลง
ครับ โหสุดยอดมากแสดงว่าคอของคนที่เล่นแค่ลำโพงบลูทูธธรรมดากับสายที่เป็นเครื่องเสียง
ครับผม
high-end คนละกลุ่มกันเลยใช่ไหมครับ
ก็ อันนี้ก็แล้วแต่นะฮะว่าต้องการเสพเพลงไปถึงระดับไหนแต่ถ้าเสพพวกเนี้ยเราเสียงกีตาร์จีในสตูดิโอเราก็ยังได้ยินหมดเลยนะ
ครับ ครับ ครับครับ
เสียงทุกอย่างที่เขาต้องการ
อ่า
ถ่ายทอดมาเหมือนเราดูหนังอะพี่
ครับ อ่าฮะ
เราดูหนังเรา
ครับ
ดูหนังสมมติหนังที่สร้างจากเรื่องจริงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนี่ย
อ่าฮะ ครับ
ถ้าเราเข้าไปดูโดยไม่รู้เรื่องสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเลยอะเราอาจจะไม่อินนะ
ครับอ่าฮะ อ๋อ
เราดูหนังเรายิ่งมีความรู้รอบตัวเยอะเรายิ่งดูสนุก
ครับ อ่าฮะ
ครับ อารมณ์เดียวกันเลยฮะ
อืม ครับ
ครับผม
แล้วเครื่องเสียงที่มันเป็นพวก high-end จริงๆนะครับน้องเอ็ม
ครับ
ราคามันสนนราคาอยู่ประมาณที่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ได้ครับ
ราคาก็จริงๆก็มีเริ่มต้นตั้งแต่หลักแสนฮะถึงหลักล้านเครื่องเสียง
ครับ
high-end เนี่ย
ครับ
เขาจะไม่ได้เป็นแบรนด์ mass ง่ายๆเลยครับจะไม่ได้เป็นบริษัทใหญ่ๆ
อ่าฮะครับ ครับ
มันอาจจะเป็นงานคือเจ้าของยังทำในบ้าน
อ๋อ ครับครับ
ยังเป็นเจ้าของดูแลเองทั้งหมดนะครับแล้วก็เจ้าของปรับจูนเองออกแบบวงจรเองทั้งหมด
ครับ ครับ ครับ
ถ้าเป็นตัว driver ลำโพงหรือว่าดอกลำโพงเนี่ยที่ง่ายๆก็คือเขาก็ผลิตเอง
ครับ ครับ
ออกแบบเองทุกอย่างแล้วก็จดสิทธิบัตรในการสูตรการทำดอก
อ๋อ ครับ
driver ของลำโพงตัวเอง วงจรในการทำแอมป์ก็เหมือนกันฮะ
ครับ
เรื่องกำลังวัตต์ไม่เกี่ยวฮะเกี่ยวกับว่าคุณภาพเสียงของ
ครับ
แอมป์ตัวนั้นนะครับ
อ๋อ
ได้ดีแค่ไหน ครับผม
แล้วสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มจริงๆเนี่ยครับน้องเอ็มครับตัวที่สมมุติถ้าเราจะซื้อสมมุติตั้งใจจะเล่นอยู่วงการเนี่ยนะครับอุปกรณ์ตัวไหนที่น้องเอ็มคิดว่าต้องซื้อแล้วให้มันดีไปเลยครับ
ครับ ถ้าซื้อให้มันดีไปเลยก็คือแนะนำนะครับก็คือถ้าเป็นแอมป์หลอดของไทยอ่ะก็มีหลายแบรนด์นะฮะท
ครับ อ่าคีรับ
่เราสามารถเริ่มเล่นได้แล้วก็พอเราเริ่มเล่นอ่ะ
ครับ
เราจะเริ่มชอบและเราจะเริ่มเข้าใจว่าเออเครื่องเสียงที่มันให้คุณภาพเสียงดีๆเนี่ยมันเป็นยังไงเราก็จะหูเราก็จะพัฒนาไปเรื่อยเราก็อยากจะ
ครับ ครับ ครับ
ฟังที่นู่นที่นี่แต่ว่าสำคัญเลยการเริ่มเล่นเครื่องเสียงไม่ใช่การมาเริ่มเล่นเลยนะฮะ
ครับ อ่าฮะ
ต้องไปฟัง คอนเสิร์ตจากสถานที่จริงเยอะๆฟังดนตรีสดเยอะๆดนตรีดีๆเวลา
อ๋อครับ
ไม่ต้องวงเมืองนอกก็ได้พี่วงประเทศไทยเนี่ยครับที่เขามีพอดีๆอันเนี้ยเราลองไปฟังดู
ครับ อ่า อ๋อครับครับ
แล้วเราจะรู้ว่าเออ เสียงจริงมันเป็นยังไง
โอ้แสดงว่าคนที่เสพพวกดนตรีเสียงพอมันเข้าสู่การฟังใน
ครับ ใช่ครับ
รูปแบบนี้มันก็จะเริ่มมาสู่ตลาดของกลุ่มเครื่องเสียงเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเหมือนกับง่ายๆพี่วิทย์เหมือนเวทีมันกว้างถ้าเราไปดูคอนเสิร์ตจริงๆเวทีมันกว้างใหญ่มากครับพอเรามาเล่นเครื่องเสียงบ้านน่ะเหมือนเวทีมันย่อลงแต่ว่า
ครับ ครับ อ่าฮะ ครับ ครับ
มันเหมือนจริงอ่ะ
อ๋อเปรียบเสมือนเหมือนเราอยู่ดูเวทีหน้าเวทีสดเลย
ใช่ใช่ครับ
อ๋อแล้วเสียงมันเบสทุ้มอะไรพวกนี้มันก็จะต่างกันไปเลยใช่ไหมครับ
เบสทุ้มมันเนี่ยเบสอ่ะบางคนก็
ครับ
เบสจริงๆคือเสียงมันทุ้มลงไปใช่ไหมแต่จริงๆมันก็ต้องมีเสียงของสายเบสก่อนนะ
อ่าฮะ อ๋อ
ครับไอ้เบสทุ้มเนี่ยมัน
ครับครับ
ถ้าเป็นดนตรีจริงๆมันจะมีเสียงสายเบสเสียงกลองก็จะมีเสียงหน้ากลอง
ครับ อื
ครับเสียงกีตาร์ไฟฟ้าก็ต้องเป็นสายโลหะจริงๆ
ม ครับ โอ้
กีตาร์โปร่งก็ต้องเป็นสายเอ็นจริงๆครับผมอันเนี้ยคือเครื่องเสียงพวกเนี้ยสามารถแยกแยะตรงจุดนี้ได้
อ่าฮะ โอ อ๋อถ้าสำหรับคนเพิ่งเริ่มเล่นอยู่ในตลาดเพิ่งกำลังเข้ามาสู่ตลาดเครื่องเสียงเนี่ยนะครับ
ครับ
น้องเอ็มมีคำแนะนำอะไรดีๆสำหรับคนกลุ่มนี้ไหมครับ
คำแนะนำก็ง่ายๆเลยพี่ก็คือ
ครับ
เราเริ่มเล่นเท่าที่เรา พอมีกำลังก่อน เราไม่ต้องไปฝืนว่ามาถึงอ่ะเล่น
อารมณ์เหมือนผู้ชายที่อยากได้นาฬิกาใส่ข้อมือแล้วเอาตามกำลังเงินที่เราสามารถที่จะเสริมให้เราดูดีก่อนประมาณนั้นได้ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ เอาตามที่เราไม่เดือดร้อนอะไรก่อนก็คือ
ครับ
เราเล่นถ้าเราชอบเออค่อยว่าอีกทีค่อยอัพเราฟังไปสักพักหนึ่งเราค่อย
ครับ
up เหมือนกับการ ลิ้มรสอาหารไปเรื่อยๆนะฮะ
แล้วค่อยเริ่มพัฒนาลิ้นตัวเอง
ใช่ใช่ครับ
ไปเสพอะไรที่มันดีขึ้นไปเรื่อย
ใช่ครับแล้วหูเราก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆฮะโสตสัมผัสเราทุกอย่างพัฒนาได้หมดเลยฮะ
ๆครับ
ครับผม
นี่เลยเป็นที่มาที่ไปว่าทำไมเครื่องเสียงที่ทั่วไปกับเครื่องเสียงระดับ high-end มันเลยแตกต่างกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นอกจากเรื่องที่แบบโอเคเราเล่นตามกำลังแล้ว
ครับ
หลับคอที่เพิ่งเริ่มเล่นเนี่ยนะครับน้องเอ็ม
ครับ
คือถ้าเริ่มเล่นในตลาดเนี่ยครับ
ครับ
อย่างงบที่ตั้งไว้สักเท่าไหร่กำลังพอดีครับเป็นหลัก 50,000 100,000 300,000 400,000
ผมว่าถ้าเริ่มเล่นจริงๆ50,000ก็พอแล้วครับพี่วิทย์ครับผม
สมมุติ 50,000ก็ได้ดี ถือว่าเป็นเครื่องเสียงที่สามารถ
คือบางทีอะเครื่องเสียงไม่ใช่ว่าแพงแล้วปุ๊บมาตั้งแล้วมันเสียงดีเลยนะพี่วิทย์
ครับ องค์ประกอบอย่างอื่นมันมีอีกไหม
คือมันอยู่ที่ตัวเราด้วยเราการเล่นมันก็ชื่ออยู่ว่าการเล่นเครื่องเสียง
ครับ อ๋อ
การตั้งลำโพงการ set up การจัดตำแหน่งลำโพงนี่สำคัญมากเลยครับต่อรูปเวทีแล้วก็ลักษณะของเสียง
โอ้แสดงว่ารูปแบบมันก็ไม่ได้แตกต่างกับคนที่เป็นสายเป็นยูทูบเบอร์ที่เขาจะถ่ายวิดีโอแล้วต้องมีการวางแสงเรื่องสีอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อ
ก็เหมือนพี่วิทย์นั่นแหละครับทำเกี่ยวกับร้านสูทใช่ไหมเออแล้วทำไมต้องใช้สูทตัดอ่ะทำไมไม่ไปซื้อสำเร็จรูปเอา
ครับ ครับ โอ้
เหมือนกันฮะเราต้องการ
ครับ
expert ก็คือ เราต้องการเนี่ยคือสูทที่ตัดเฉพาะของเราจริงๆเครื่องเสียงก็เหมือนกันฮะความชอบเสียงแนวไหนแล้วแต่พี่
ความเฉพาะเลย อ๋อเครื่องเสียงก็เหมือนกันรูปแบบมันก็ไม่ได้ต่างกันครับ ครับ
พี่ชอบก็คือจบฮะแต่ถ้าพี่ฟังไปเรื่อยๆอยากจะ
อ๋อ ครับ
up อันนี้ก็แล้วแต่พี่ฮะ
มันเริ่มรู้สึกว่าประสาทหูเราตอนนี้มันเริ่มเสพลักษณะอย่างนี้ไม่ได้แล้วก็ค่อยๆ
ใช่ครับ ใช่ครับ
up ไปเรื่อยๆได้
ใช่ครับ
อ๋อ up เต็มที่ไปที่สุดระดับ high-end ที่เขาเล่นกันเนี่ยเอาแบบรวยแบบเป็นของเล่นแล้วกันน้องเอ็มเขาเล่นกันสูงสุดประมาณเท่าไหร่ฮะ
ครับ โหถ้าเล่นสูงสุดจริงๆหลักสิบล้านนะครับถึงหลายสิบล้านใช่ครับ
10ล้านโอ้โห สุดยอดมากครับ
แต่จริงๆอ่ะมันเป็นถ้าเล่นเครื่องเสียงมันต้องเล่นให้สนุกนะมันก็เหมือนของเล่นอ่ะเหมือนคนเรามีความชอบนะครับชอบฟังดนตรี
อ่าฮะ ครับ อ่าฮะ
เหมือนชอบเสพอะไรเงี้ยมันก็จะซื้อมาคุ้มเอาง่ายๆพี่วิทย์เหมือนพี่วิทย์ตัดสูทให้ลูกค้า50,000อย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ชุดละ50,000
ครับ
ถ้าลูกค้าใส่ทุกวันพี่วิทย์ว่าคุ้มไหม
คุ้มฮะ
กับลูกค้าซื้อ50,000แล้วไม่ได้ใส่เลยอะปีหนึ่งใส่3 ครั้งอย่างเงี้ย
โอ้ใส่บ่อยเขาจะคุ้มกว่าแน่นอนนะฮะ
เหมือนกันครับเครื่องเสียงล้านหนึ่งแต่ฟังทุกวัน
ใช่ครับ ครับ
คุ้มนะฮะแต่ซื้อมาล้านหนึ่งแล้วไม่มีเวลาฟังก็ไม่ต้องซื้อฮะ
ก็คุ้มฮะ อ๋อแสดงว่าความคุ้มค่านี่สำคัญเลย
<laughs> ใช่ใช่ครับเหมือนกันฮะ
อันนี้เห็นด้วยเลยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพี่บอกว่ายุคนี้คือถ้าเราเล่นแค่ของถูกอย่างเดียว
ครับ
สุดท้ายเราก็ต้องกลับมาซื้อใหม่อยู่ดี
ใช่ครับ
อันนี้ว่าตลาดมันก็น่าจะใกล้เคียงกันว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเล่นเครื่องเสียงอยู่โอเคคนเริ่มเล่นเราเล่นในราคาที่เราจับต้องได้ก่อน
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
แล้วค่อยฮับไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ
จำเป็นต้องมีห้องแบบที่น้องเอ็มมีแบบนี้ไหมครับ
ไม่จำเป็นฮะ
อ๋อ
เป็นห้องรับแขกเนี่ยผมว่ามันสวยงามเพราะว่าให้มันเป็นเฟอร์นิเจอร์ก็ได้ใช่ครับ
บางที่ห้องรับแขกได้เลย เป็นเครื่องประดับไปได้เลยวิทย์มองดูจากเครื่องเสียงในสตูดิโอน้องเอ็มแล้วดูสวย
ใช่ครับชีวิตจริงๆอ่ะเราใช้ชีวิตอยู่ห้องรับแขกครับ
อ๋อ
<laughs> พอบางทีห้องนอนเราไม่ห้องนอนผมเองก็ไม่มีเครื่องเสียงนะครับ
นี่พี่วิทย์จินตนาการว่าถ้าวิทย์ต้องมีเครื่องเสียงแบบอย่างที่น้องเอ็มมีแบบนี้ครับจะต้องสร้างห้องอีกห้องหนึ่งให้เครื่องเสียงเขาอยู่เลยไม่จำเป็นใช่ไหมครับ
ครับ ไม่จำเป็นขนาดนั้นฮะยกเว้นว่าเราว่อนจริงๆ
ถ้ามีได้แหละครับ อ๋อ
แต่ว่า
เป็นห้อง relax
ถ้าห้องนอนอ่ะเหมือนห้องนอนเราต้องการนอนเลยไงเราไม่ได้มาฟังเพลงแล้วแต่ถ้าห้องรับแขกอ่ะเหมือนเป็นห้อง
ครับ พักผ่อนแล้ว ครับ
relax เราอะครับ
อ๋อสุดยอดมาก
เหมือนเราก็อยากมีเครื่องเสียงมีเพลงฟัง
ครับ โอ้นี่ถ้าพี่วิทย์คือเริ่มจากคนที่ไม่รู้เรื่องเครื่องเสียงเลยวันนี้มาคุยกับน้องเอ็มได้ไอเดียในการที่โอเคถ้าเราเข้ามาในการไปสัมผัส
ครับ ครับ
inner ของคนที่สัมผัสเรื่องเสียงที่ความคมความชัดโอ้สุดยอดมาก
ใช่ครับ ทุกคือทุกเรื่องมันมีศาสตร์และศิลป์หมดเลยพี่
ครับ
เหมือนเรื่องสูทของพี่มันก็มีศาสตร์และศิลป์ในการแต่งตัวการ
ครับ
matching ใช่ไหม
ใช่ครับ
การใส่สูทการเล่นลายอะไรเงี้ย
ใช่ฮะแล้วก็มันเป็นศาสตร์ที่อย่างพี่วิทย์ตอนนั้นก็ไปเรียนเรื่องของที่ปรึกษาด้านภาพลักษณ์หรือศาสตร์ของ Image Consultant เพื่อที่จะ
ครับ ครับ
ลงลึกถึงเรื่องรายละเอียดเนี่ยครับ
ใช่ครับ
พอมาเจอสตูดิโอน้องเอ็มก็เลยว่าเอ้ยแสดงว่าต้องไม่ธรรมดา
อืมครับ
เครื่องเสียงที่นำเข้ามานี้ระดับโลกเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับแต่ส่วนมากแบรนด์พวกนี้เขาจะไม่ค่อยส่งรีวิวเขาจะไม่ค่อยทำการตลาดอะไรมากฮะ
ครับ
ก็คือเขาทำในแบบของเขาแล้วก็เอาชนะความต้องการเสียงของตัวเอง
แสดงว่ารูปแบบคล้ายๆกับ Luxury Brand หลายๆแบรนด์อย่างเช่น
ใช่ฮะ
Chanel Dior ที่เขาไม่ค่อยโปรโมทการโฆษณาในเชิงของเป็น
ใช่ ใช่ครับ
mass
ใช่ครับ
แต่กลุ่มลูกค้าเขาก็จะรู้เลยว่าแต่ละคอลเลกชันของเขาเนี่ยครับเขาจะติดตามแล้วก็เสพลักษณะประมาณนั้นใกล้เคียงกันเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับเหมือนแบรนด์พวกเนี้ยเขาพอออกรุ่นใหม่มาเขาเหมือนจะต้องการเอาชนะตัวเองคืออยากได้เสียงที่ดีขึ้นไปอีก
ครับ ครับ กลุ่มคนที่อยู่ในเครื่องเสียง high-end ตอนนี้เยอะไหมครับน้องเอ็มพอจะเล่าได้
ครับ ถ้าถือว่าในประเทศไทยก็
ครับ
0.001%
โอ้แสดงว่าถือว่าเป็นโอกาสอีกเยอะมาก
น้อยมากครับมันเป็นกลุ่มเฉพาะมากครับ
หรืออีกมุมหนึ่งถ้าพี่วิทย์มองนะครับอย่างพี่วิทย์เองไม่ได้เป็นคนที่อยู่ในแวดวงเครื่องเสียง
ครับ
ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเขายังไม่รู้หรือเปล่าครับเหมือนคนที่ยังไม่รู้ว่ามันมีข้าวมันไก่ที่นี่อร่อย
อืมครับ
มันมี chef's table อยู่ที่นี่อะไรประมาณนั้นไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
ครับ
เหมือนบางทีลูกค้าเขาก็ไม่เคยเข้ามาฟังไง
พอมาฟังปุ๊บติดใจทุกรายไหมฮะ
มาฟังปุ๊บก็เขาก็ติดใจนะแต่ว่านั่นแหละเขาจะเล่นระดับไหนก็ต้องแล้วแต่สะดวกของแต่ละท่านเลยฮะ
ครับ อยู่ที่ลูกค้าแต่ส่วนหนึ่งพี่ก็
ใช่ครับ
มองว่าแสดงว่าถ้าคนคนนั้นเขาชอบฟังดนตรีจริงๆ
ครับ ใช่ครับ
ไปชอบนั่งฟังเพลงหรืออยู่ในสายของ entertain เนี่ยตลอดแสดงว่าต้องขออย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่หลักๆส่วนหนึ่งก็คือเครื่องเสียงอ่ะ
ครับ
ชื่อมันบอกอยู่แล้วครับมันแค่เป็นสื่อกลางจริงๆทำให้เราอ่ะเข้าถึงดนตรีได้
อ๋อครับ ครับ
แต่ว่าตัวเนี้ยสื่อกลางมันต้องดีจริงๆที่ทำให้เราเข้าถึงดนตรีได้โดยง่ายครับ
และความคิดของน้องเอ็มคิดว่าคือยุคนี้คนเครียดเยอะใช่ไหมครับมันเป็นยุคของ
ครับ
เศรษฐกิจอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ
ครับ
เอ็มคิดว่าเรื่องเสียง
ไม่ได้เครียดเรื่องการเมืองครับ
เรื่อง <laughs> เก็ตเยอะใช่ไหมครับเรื่องเสียงเนี่ยมันจะมาช่วยบำบัดได้ไหมครับคืออย่างพี่วิทย์เนี่ยคือศาสตร์ที่วิทย์ไปเรียนรู้มาเรื่องของสูตรเนี่ยวิทย์ไปเรียนในเรื่องของ
ครับ
color analysis มันก็รู้ว่าโอเคศาสตร์เนี่ยถ้าคนรู้เรื่องสีมันทำให้ไปช่วยบำบัดเรื่องของคนที่เป็นเรื่องซึมเศร้าได้
อืม ใช่ใช่
มันเหมือนเขาดึงศักยภาพตัวเองมาครับพี่วิทย์กำลังมองว่าในเรื่องของเสียงซึ่งมันเป็นสิ่งหนึ่งที่มันเป็นหนึ่งในโสตประสาทของมนุษย์อยู่แล้วที่จะต้องมีนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ซึ่งการได้เครื่องเสียงดีๆบำบัดได้ไหมครับ
บำบัดได้ครับ บางทีตอนเช้าตื่นเช้ามาผมก็เปิดเพลงที่เป็นน้ำเสียงน้ำไหลอะ
คือตื่นปุ๊บคือ อ๋อเสียงดนตรีบำบัด
<laughs> คือมาคือตื่นเช้ามาเราไม่ควรจะ
ครับ
เหมือนผมจะไม่ฟังเพลงที่มันอะไรมีเนื้อหาอะไรมากไง
ไม่หนักเกินว่างั้น
ใช่ใช่ครับเอาเปิดเบาๆก่อนสังเกตได้เลยครับถ้าตื่นเช้ามาเราเปิดอะไรนิดหน่อยอะเสียงมันจะเหมือนดังมากนะ
ครับ ครับ อ๋อ
แต่จริงๆมันเราเปิดเบากว่าที่เราฟังเมื่อคืนอีกนะ
ครับ
เหมือนกันครับเหมือนเราเพิ่งตื่นนี่เราก็เปิดอะไรคลอเบาๆสบายๆใช่ใช่ครับ
ครับ รีแลกซ์จิบกาแฟก่อนเช้าๆดึกๆก็
ใช่ครับ
หนักหน่อยเพื่อที่จะได้จิบไวน์ได้ป่ะครับ
ดึกๆก็พักผ่อนแล้วพี่
อ๋อพักผ่อนเลยนะฮะ <laughs> โอ้ยได้ความรู้ดีมากเลยครับน้องเอ็มพี่มองว่าจริงๆไม่ว่าคนที่เล่นอยู่แล้วหรือว่าคนที่กำลังเข้าสู่ในตลาดของเครื่องเสียงตลาดนี้มูลค่าตลาดมันเยอะไหมครับน้องเอ็ม
ครับ มูลค่าตลาดถ้าพูดถึงมูลค่าของมันก็มีราคาแพงนะพี่แต่ถ้าเป็นมูลค่าที่แบบคนเล่นเยอะหรือเปล่าน้อยมากฮะ
ครับ ครับ ครับ
คนที่จะมาเล่นฟังเครื่องเสียงแบบเนี้ย
แล้วถ้าคนโทษนะครับถ้าคนที่เขาอยากจะได้ความรู้เก็บความรู้อะไรเงี้ยครับสามารถที่จะมาติดตามน้องเอ็มได้ผ่านช่องทางอะไรได้บ้างครับ
ครับ ติดตามได้ทางช่องทาง YouTube เลยฮะ
ใช้ช่องอะไรครับน้องเอ็มครับ
HiFi House by Msound เลยฮะ
อ๋อพี่วิทย์เห็นแวบๆอยู่หน้าตาหล่อๆคนนั้นคือน้องเอ็มนี่เองนะฮะ
ใช่ครับ
<laughs> ครับผม
ก็เหมือนพี่วิทย์แหละพี่วิทย์เหมือนผมไปหาพี่วิทย์ที่บ้านใช่ไหม
ครับครับ
ผมไม่ได้จะไปซื้อสูทนะแต่พอไปแล้วเห็นพี่วิทย์อะใส่สูทแม่งผมอยากซื้อสูทเลย
อ๋อครับ พี่วิทย์ช่วงหลังโดนแซวครับพี่วิทย์ครับว่าเวลานอนนี่คือใส่ชุดสูทนอนหรือเปล่านะครับ
<laughs> เออ
inner มันมาเต็มครับก็เลยแบบเป็นอย่าง
ใช่ ใช่ครับมันเหมือนเรา
นั้น
เห็นอะไรที่มันดีขึ้นแล้วเราควรจะปรับปรุงอ่ะ
ครับ อารมณ์ feel เหมือนพี่วิทย์มาฟังเครื่องเสียงน้องเอ็มแล้วมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีแบบนี้ด้วยเหรอมันมีของลักษณะแบบนี้ที่ให้เราได้เสพด้วยเหรอครับ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
ยุคนี้คือความสุขอ่ะมันเป็นเรื่องที่เราหาได้เสพได้ง่ายๆนะครับเราเห็นเด็กยิ้มข้างทางเราก็มีความสุขแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับอย่างธุรกิจพี่วิทย์เห็นลูกค้าใส่สูทหล่อใส่สูทแล้วเขามีความมั่นใจมากขึ้นมันก็เป็นความสุขแล้วนะครับเช่นเดียวกันวันนี้พี่วิทย์มาเห็นน้องเอ็มมีความสุขในสิ่งที่เอ็มทำนะครับสิ่งที่วิทย์มองว่าไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะอินกับพวกเครื่องเสียงอินกับเรื่องเดียวแล้วอยู่ในวงธุรกิจนี้เป็น10
เออ ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
ปี
อืมครับ
นะครับและพี่วิทย์ก็มองว่าการที่เสพความสุขพวกนี้ครับคือหนึ่งเสพบนพื้นฐานที่เรามี
อืมครับ
นะครับกำลังทรัพย์อะไรก็แล้วแต่นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยที่วิทย์มักจะ อย่างธุรกิจที่วิทย์ทำอยู่นะครับพี่วิทย์มองว่าน่าจะใกล้เคียงกับธุรกิจน้องเอ็ม
อืมครับ
วิทย์จะเน้นไปที่ความคุ้มค่า
ใช่ครับ
นะครับอย่างนี้วันนี้เราเล่นอะไรสักอย่างหนึ่งอย่าซื้อแค่ป๊อกแป๊กครับคำว่าป๊อกแป๊กคือสุดท้ายเสียน้อยเสียมากเสียยากเสียนาน
ใช่ ใช่ครับ
นะครับวิทย์มองว่าถ้าจะเล่นแล้วอะอย่างธุรกิจพี่วิทย์ลูกค้าเล่นสูทถ้ากำลังพอแค่ไหนพี่เลือกถึงนั้นไปเลย
ใช่ครับ
1ตัวใส่ได้10 1ชุดใส่ได้10ปีครับ
ใช่ครับ
นะครับใน1ปีอาจจะใส่กี่ครั้งว่ากันตามโอกาส
ใช่ครับ
นะฮะแล้วในแง่มุมของเครื่องเสียงก็เช่นเดียวกันนะครับวิทย์มองว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเสพ inner ความสุข
ใช่ครับ
อย่าซื้อถ้าคนที่เล่นคอที่เล่นจริงนะพี่มองว่าวันนี้พอเรามาสัมผัสเครื่องเสียงต่างๆเนี่ยเรารู้เลยว่าของเทพๆแบบนี้ระดับโลกแบบนี้โอ้โหมันลื่นหูขนาดไหนนะครับน้องเอ็มอยากจะบอกอะไรสำหรับทุกคนไหมครับที่โอเคความสุขหรืออะไรพวกนี้เวลาเสพพวกนี้ครับมันเป็นยังไงเล่าให้ฟังสั้นๆได้ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ ก็ความสุขเอาง่ายๆครับมันก็มีอยู่ในทุกวงการนะฮะ
ครับ
เหมือนพี่บอกอะเห็นเด็กยิ้มข้างถนนแล้วก็ยิ้มได้นะอยู่ที่ใจเราอะจะปล่อยให้เรามีความสุขหรือเปล่ากับเรื่องนั้น
ครับ ครับ
ความสุขมันก็ อยู่ที่ใจเราอะ เราเห็นอะไรเราบางทีเราก็มีความสุขได้นะฮะ
ใช่ครับพี่มองว่าเห็นอะไรแล้วมีความสุขได้
แต่สูตรอะชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าสูตร
ครับ มันก็คือสูทนะฮะ <laughs> คำว่าสูทก็คือต้องใส่เป็นครบชุดพร้อมกันซึ่งมันได้
<laughs>
energy พลังงาน
ใช่ครับ
นะครับแล้ววันนี้ถ้าใส่สูทแล้วก็ฟังเสียงเพลงเบาๆตื่นมาตอนเช้าๆฟังเสียงแบบลื่นๆหูดีๆ
ใช่ ใช่ครับ
มันโคตรจะมีความสุขเลยนะครับน้องเอ็ม
ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราก็เลยอยากให้ทุกคนเนี่ยนะครับหนึ่งดึงพลังงานดึงสิ่งที่ตัวเองมีนะครับมีความสุขในทุกๆวัน
ครับ
นะครับมีความสุขกับภายนอกแล้วนะครับภายในที่สำคัญ
แล้วถ้าแบบว่าวันหนึ่งเรารู้สึกหงอยหงอยอย่างเงี้ยแบบท้อแท้
ครับ
ชีวิตมีวิธีทำยังไงฮะ
ถ้าบทหงอยๆท้อแท้ล่ะครับวิทย์มองว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคือไม่มีใครมาจุดไฟเราได้กับตัวเราเอง
อืม อืมอืม
นะครับแต่การจุดไฟของเราได้ด้วยตัวเราเองวิทย์มองว่ามันเป็นหนึ่งของคนที่เขาศึกษาเกี่ยวกับพวกเรื่องของ NLP คือเรื่องของจิตวิญญาณ
ครับ
นะครับแล้วบางครั้งวิทย์ก็เลือกที่จะใช้พวกเสียงเพลงอยู่ที่บ้านบางทีถ้าไม่ได้ติดลูกค้าแล้วช่วงกลางคืนก็เลือกที่จะเปิดเพลงแล้วก็ฟังเพลงสบายๆก็รู้สึกรีแลกซ์เบาๆ
อืม อืมครับ
นะครับ วิทย์มองว่าแล้วแต่จริตของแต่ละคนแต่วิทย์มองว่าศิลปะอย่างงานวิทย์เป็นศิลปะเครื่องเสียงเรื่องของเสียงก็เป็นศิลปะอย่างหนึ่ง
ใช่ อืม ครับ อืมครับ
นะครับที่สามารถให้ความสุขแล้วก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของการบำบัดได้
อืม อืมครับ
การบำบัดเนี่ยเราไม่ได้พูดถึงแค่คนที่เขามีปัญหาเรื่องสุขภาพอย่างเดียว
ครับ
นะครับเราปกติดีเนี่ยแหละครับแต่เราบำบัดให้จิตเรายกระดับจิตใจให้สูงขึ้น
อืมครับ
จริงไหมครับน้องเอ็ม
จริงครับ
นะครับแล้วพี่ก็โอ้ยคนนี้ต้องบอกว่าวันนี้มาเจอแล้วสุดยอดมากครับคือตั้งแต่รู้จักน้องเอ็มมาคือเขาเป็นคนที่ทำอะไรแล้วทำจริงแล้วศึกษาอะไรแล้วศึกษาจริงเลยไม่แปลกเลยว่าวันนี้น้องเอ็มมีลูกค้าทั่วประเทศไทย
อืม อืมครับ
นะครับเห็นจากติดตามอยู่นะครับเห็นจากการเดินสายออกบูธหรือการไปเจอลูกค้าเนี่ยนะครับ
อืม อืมครับ
ถือว่าเป็นน้องอีกคนหนึ่งที่ ทุกวันนี้เขาเติบโตแล้วก็เชื่อว่าเขาจะโตในสายธุรกิจ
อืมครับ
ในธุรกิจเครื่องเสียงไปเรื่อยๆ
อืมครับ
นะครับเป็นตัวจริงในเรื่องของเครื่องเสียงระดับ IN จริงๆต้องยกให้เอ็มสาวครับ
อืม อืมครับรายการใครกันเนี่ย
<laughs> ยกให้เอ็มสาวครับวิจัดรายการเองเรียบร้อย แล้วก็เอ็มก็พูดปิดดีตอนนี้
โอเคนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเจอในครั้งหน้าครับก็คือเป็นคลิปของ
เสร็จแล้ว
พี่วิทย์ CAMACHE นะครับฝากร้านสูทของคุณวิทย์
ครับ
CAMACHE ด้วยนะครับก็เป็นร้านสูทที่
ครับ
มีสโลแกนนะพี่
CAMACHE เท่มีสไตล์ design by yourself ครับ
โอเค
ครับผม
ครับสำหรับวันนี้ก็
ครับ
ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาพี่วิทย์เพียงเท่านี้นะฮะ
ครับผมครับสวัสดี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 ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ